สวัสดีครับ อยู่กันในช่องของ ลิงค์ดูบอล ครับ ช่วงข่าวเด็ดประจำวันผมได้หยิบยกข่าวนี้ขึ้นมาครับ เอริคเทนฮากซวยจัด องค์กรเปายัน เวสต์แฮมไม่ควรได้ลูกโทษเกมชนะแมนยู โดยข่าวนี้ครับ เทนฮากโดนปลดออกจากตำแหน่งกุนซือทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแล้วนะครับ หลังพาทีมบุกไปแพ้เวสต์แฮม สองประตูต่อหนึ่ง ในช่วงทดเวลานาทีที่ เก้าสิบบวกสอง โดยผู้ตัดสินนะครับเป่าให้เจ้าบ้านได้ลูกโทษอย่างค้านสายตาแฟนบอล รวมทั้งจอร์ดโบเวนที่สังหารลูกโทษไม่พลาด โดยเขาเปิดใจหลังเกมว่าไม่อยากเชื่อว่าทีมจะได้ลูกโทษสำหรับจังหวะดังกล่าวมาใช้เดลิกกองหลังของผีแดงชนกับเดนนี่อิงกองหน้าตัวสำรองของเดอะแฮมเมอร์ล้มในเขตโทษโดยแรกทีเดียวเดวิดคุสเมินที่จะชี้เป้าเป็นจุดโทษ แต่ถูกไมเคิลโอลิเวอร์เจ้าหน้าที่ วี อาร์ ขอให้ทบทวน และทำให้คูดนะครับออกไปดูจอริมสนามก่อนเปลี่ยนใจ อย่างไรก็ดีนะครับกูรูทุกรายนะครับมองตรงกันว่าเวสต์แฮมไม่ควรได้ลูกโทษ เนื่องจากเข่าของนักเตะทั้งสองนะครับชนกันแบบเป็นอุบัติเหตุและไม่ได้รุนแรงแต่อย่างใด ขณะที่เทนฮากนะครับให้สัมภาษณ์หลังเกมว่าไม่ได้รับความเป็นธรรมจากสิงห์ชุดดำกระทั่งล่าสุดครับเมื่อวันที่ ห้า พฤศจิกายนนะครับ The Try นะครับรายงานว่าเว็บหัวหน้าองค์กรผู้ตัดสินฟุตบอลอาชีพอังกฤษหรือ พี จี เอ็ม โอ แอล พิจารณาจังหวะดังกล่าวอย่างถี่ถ้วนแล้ว และระบุว่าไม่สมควรเป็นลูกโทษ ซึ่งถือว่าเป็นความผิดพลาดอีกหนของ วี เอ อาร์ ครับ ทุกท่านคิดเห็นยังไงกับเรื่องนี้ครับ คอมเมนต์พูดคุยมาได้ ผมจะไปอ่านทุกคอมเมนต์ครับ หากรับชมคลิปนี้แล้วชอบถูกใจครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งครับ เพื่อจะไม่ให้พลาดคลิปข่าวสารใหม่ๆจากทางเรา ก่อนจากกันไว้ครับ ขอฝากเว็บไซต์กีฬาอย่างลิงค์ดูบอล ดูบอลสดดูบอลฟรีนะครับ ตามกันมาได้ครับ แอดมินปักหมุดไว้ในคอมเมนต์ครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนและเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ